สบายดีพี่น้องจ้า สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนจ้าพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำซี้นงัว เครื่องในงัวพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นไส้ตันนะพี่น้องเนาะ มีซี้น มีเครื่องใน ส่วนน้ำซุปตัวนี้ก็บ่ได้ใส่หยังหลาย ใส่พวกคนอร์ น้ำตาล แม่นหยังเนาะพี่น้อง แล้วก็ผงนัว เอาออกก่อน ส่วนเครื่องใส่กับตัวนี้ใส่แต่หัวข่า ขิงแม่นหยัง หัวข่า แล้วก็แบบหัวสิงไคเนาะ เพื่อดับคาว นี่เป็นน้ำซุป อันนี้ก็สิตักไว้ให้มันเย็นแล้ว จอนนี่ค่อยสิไปซอยเนาะ เป็นตอนเป็นตอน ระหว่างรอพี่น้อง มันเย็น จอนนี่ก็สิพาพี่น้องไปเฮ็ดเครื่องใส่ก่อน เตรียมเครื่องตำจ้าพี่น้อง มีหัวสิงไค มีข่า ใบมะกรูด แล้วก็มีกระเทียมจ้ะ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้จอนนี่ลองเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำซี้นเป็นเทื่อแรก บ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อ ลองเฮ็ดลองเบิ่งสิเป็นจั่งใด มีเลือดพร้อมพี่น้อง มีเครื่องในงัว มีซี้นงัว แล้วก็หน่อไม้ ใส่หลายๆอย่างเลยมื้อนี้นะ กระเทียมใส่ลงไป หัวข่า ใบมะกรูด ป้า ใบมะกรูดก็หาบ่ได้พี่น้อง อยู่เฮือนอาวบ่ได้ไปเอา บ่ได้ขี่รถขึ้นไปเอา เอาอยู่แถวใกล้ๆนี่มันก็ได้ใบน้อยๆ แต่หอมดีๆเด้ แนวใบน้อย
ไปล้างน้ำก่อนเลย
โอ้ย พ่อมาให้เลยพี่น้อง บักหลาย นี่ นี่กระเทียมใส่เลยพี่น้อง กระเทียมบ่ซอยก็ได้ ใส่ใบมะกรูดจักหน่อยก่อน เสร็จแล้วก็มาตำจ้ะพี่น้อง มาตำแล้วค่อยเอาไปคั่วจ้า เฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ สูตรไผสูตรลาว เพราะว่าจอนนี่ก็บ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อ เก่งเฮ็ดกินเป็นเทื่อทำอิด <laughs> โอ้ย ลืมใส่มะเขือแห้ง ใส่มะเขือแห้งลงไปนำจ้ะพี่น้อง นี่ มะเขือแห้งลงไป เกือบลืมเนาะ ให้น้ำมันแดงๆจักหน่อย แต่จอนนี่ก็มีน้ำหน้าอยู่แล้วแหละพี่น้อง เพราะว่าบางคนเพิ่นก็เฮ็ด สูตรบางคนก็เฮ็ดน้ำใสๆเนาะ สูตรบางคนก็เฮ็ดน้ำแดงๆ เพิ่นจะใส่ผงปาปริก้าลงไปแล้วมันจะแดง แต่เราบ่มีผงปาปริก้า เราใส่มะเขือใส่น้ำหน้าเอาก็ได้ หรือว่าเฮ็ดน้ำใสๆก็ได้เนาะ โอ้ คั่วจ้าพี่น้อง คั่วหอมๆ ตำมันมุ่นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าจอนนี่จะตำบ่มุ่นปานใด นี่พี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตที่เฮ็ดข้าวปุ้นอันน้ำซี้นกินเนาะพี่น้องเนาะ มาลองกันว่าจะเป็นกินบ่ <laughs> ใส่ผงน้ำหน้าจักหน่อยนะพี่น้องนะ ให้น้ำมันแดงเป็นตาแซ่บ สำหรับไผบ่เฮ็ดน้ำแดงก็น้ำใสก็ได้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าจอนนี่เฮ็ดให้มันแดง เฮ็ดให้มันเป็นตากิน เคี่ยวไฟอ่อนๆ เนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บให้ ไฟยักแฮงเนาะ เพราะว่าจอนนี่ใส่อันเตา บ่ได้ใส่เตาแก๊สเนาะ ถ้าใส่ จอนนี่ใส่เตาถ่าน คันเตาแก๊สก็จะปรับได้ บ่ให้มันนั่นแฮงเนาะพี่น้องเนาะ นี่แล้วละจ้าพี่น้อง ใส่ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ มันจะแซ่บ เริ่มสีสันเป็นตากินแล้วพี่น้อง ใส่หมากเล่น ที่จริงใส่หมากเล่นใหญ่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าจอนนี่บ่มีหมากเล่นใหญ่ก็เลยใส่หมากเล่นน้อยเนาะ ใส่เลือดลงไป ใส่เลือดลงไปยั้วๆ ป๊าด น้ำซุปเป็นตาแซ่บให้ ตามไปด้วยหน่อไม้จ้าพี่น้อง เครื่องในเฮาก็คือจะเย็นแล้วล่ะ เดี๋ยวเฮาไปซอยซี้นซอยเครื่องในมาใส่ ก็จะเป็นตากินกว่านี้เนาะ มาซอยซี้นจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นลิ้นเด้อพี่น้องเด้อ ซอยเสลียงให้เป็นต้นงามๆ ในเฮือนลูกกะจักลมหยังกันดอกพี่น้องเอ้ย ลมตามธุรกิจหยังบุ ปลูกมันบ่ เสียงดังสนั่นหวั่นไหว เป็นตาแซ่บให้พี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นน้ำซี้น สูตรบ่าวจอนนี่คิดสูตรเองว่าซั่น บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เฮ็ดสูตรมั่ว นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นไส้ตันนี่พี่น้อง อันนี้เป็นตับจ้ะ เอ้ย หัวใจ โอ้ แม่นตับ ใส่เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ นี่ ใส่ลงไปพี่น้อง เสิร์ฟ อีแม่ก็อาบน้ำเสียงดังดัง พี่น้องเอ้ย ตักใส่เครื่องยั้วๆ มื้อนี้นะ บ่ยั่วบ่แซ่บสิไปไส ซี้นพี่น้อง ซี้น ซี้นติดเอ็น ก็แซ่บแฮงพี่น้อง ก็เห็นซี้นก็น้ำลายไหลแหละ เดี๋ยวซอยแล้วเราค่อยไปลงหม้อจ้ะพี่น้อง ใส่เครื่องในลงไปจ้ะพี่น้อง เครื่องในยั้วๆ ไปเลย โอ้ย เป็นตากินบ่ ข้าวปุ้นน้ำซี้นจ้ะพี่น้อง ป๊าด ตาแซ่บ ตาแซ่บ นี่ มีหน่อไม้ มีเลือด มีเครื่องใน มีซี้นนะพี่น้องเนาะ หรือว่าเนื้อนั่นแหละ ข้าวปุ้นน้ำเนื้อ หรือว่าน้ำซี้นเนาะพี่น้องเนาะ มีไส้ มีหยัง โอ้ย ตาแซ่บให้ มีเลือด มีหน่อไม้ นี่พี่น้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า รอแต่ถ้าไปกินเนาะ บัดนี้ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นดำๆ ขอบหั้นเป็นน้ำนะพี่น้อง แต่มันฟด นี่พร้อมเสิร์ฟจ้ะพี่น้อง ป๊าด จวด โอ้ย ตาแซ่บให้พี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำซี้นตาแซ่บให้ มีเลือด มีไส้ มีเครื่องใน มีซี้นจ้ะพี่น้อง แต่เสียดายบ่มีเหยื่อพี่น้อง ขาดเหยื่ออย่างเดียวเนาะ จะสั่งกลับไปกินกันเลยจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องอีกหนึ่งจ้าพี่น้อง มา มา ทุกคน พ่ออีแม่กำลังไปตักเอาอยู่ จอนนี่กินก่อน หิว หิวกินก่อนจ้ะพี่น้อง ป๊าด เครื่องเน้นๆ ยั้วๆ เลย กินเบิดจะว่าเนี่ยเต็มถ้วยนี่ ข้าวปุ้นดูดน้ำ มันแห้งหมดแล้ว
โอ้ย อย่างนี้แม่
มา มา พวกก็เหี่ยวหมดละ
โอเค มันสวยอยู่ ยะ เปิดประตู
ไปเลยไหมเอาไปเลยสิ พออยู่แล้ว แซ่บแซ่บ ตอนปรุงนี่ลืมตำมันกะปิใส่พี่น้องใส่กะปิแซ่บเลย จางบ่ ข้าวปุ้นเสื้อยักษ์จาง เป็นเสื้อกระปุ้นพอดี
เบิ่ง
เนี่ยที่มันเนี่ย มันเป็นส่วนของเอ๊ะเวลา
มันบอกเลย
แซ่บบ่ แซ่บพี่น้อง บอกเอ๊ะเก็บมักเพชรพี่น้อง มักเพชรจะสวนงามงาม ฮ้อน เผ็ดจ้ะพี่น้อง น้ำปลาซะพอดีจาง มาก็อยากเข้าละ
อืม
โอ้คำเดียวเผ็ดเลย
เส้นมันสั่นติใช่ปะ
แต่คือน้ำหน่อย น้ำหน่อยไม่ใช่
ตัวน้ำน้อยมันจาง บอกเอาน้ำพอกระปุ้น
เอาคนไปเลย คนเลยไหมคนก่อนไหมกินไหม
ตัวน้ำไม่ลายก็แซ่บ
ไม่อยากกิน
อืม
เอาขึ้นห้องบ้าง
มันจะเหี้ย ฮ้อนปะ มีน้อยเป็นแผ่นเป็นแผ่นใส่ยังคักกันนะ พี่น้องน้อยเป็นแผ่นต้นใหญ่ๆไหมเอ้เป็นแผ่นเป็นแผ่น ใส่แซ่บ แซ่บ มาจ้าพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ เดี๋ยวนี้ขอฝากบรรยากาศไว้สักนิดนะพี่น้องเนาะแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามไปด้วยพี่น้องเด้อ กลับคำว่าสบายดี
นะ